จะพาทุกคนมารู้จักกับงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกงานยิ่งใหญ่เมื่อผู้จัดงาน ห้า องค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนของไทย ได้แก่บริษัท Frasers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนแค่เห็นชื่อองค์กรจัดงานก็การันตีความปังของงานได้เลยค่ะ งานนี้มีโซนน่าสนใจมากมาย และโซนที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมช็อปในวันนี้ ก็คือโซน เอส เอ็กซ์ Marketplace โซนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังค่ะ เอส เอ็กซ์ Marketplace เป็นโซนสินค้าหลากหลายกว่า สามร้อย ร้านให้เลือก ทั้งสินค้าแบบรักโลกและงานคราฟต์ จากการใช้วัสดุทดแทนช่วยประหยัดพลังงาน กลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนยั่งยืน เพื่อให้คุณได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนอกจากนี้ยังมีมุมที่ชวนให้คุณมาปลูกต้นไม้และโลกของเราจะน่าอยู่ขึ้นค่ะ และกลุ่มสินค้าสีเขียวนะคะ ที่ตอบสนองการใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยคำนึงถึงการประหยัดพลังงานหรือพลังงานทางเลือกค่ะ โดย เอส เอ็กซ์ Marketplace นะคะ แบ่งเป็น สาม โซนย่อย นั่นก็คือโซนพอเพียง เน้นสินค้าชุมชนค่ะ โซนที่สอง ยั่งยืน เน้นสินค้างานดีไซน์และงานคราฟต์ค่ะ และโซนที่สามนะคะ เพื่อโลก เน้นสินค้าด้านนวัตกรรมพาคุณผู้ชมมารู้จักกันที่โซนแรกค่ะ พอเพียง เข้ามาในโซนนะคะ ก็จะเจอสินค้าจากชุมชนต่างๆมากมาย ทั้งที่เป็นชุดผ้าพื้นเมืองนะคะ นำมาดีไซน์ให้ดูทันสมัยแล้วก็แปลกตามากขึ้น บอกเลยค่ะว่าแต่ละร้านทั้งสวยทั้งเก๋ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ที่ชาวบ้านคิดค้นขึ้นมาเอง ทั้งชาสมุนไพร สบู่สมุนไพร ครีมสมุนไพร และอีกมากมายที่เป็นสินค้าสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ ที่จะมาช็อปนะคะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดี ทั้งภายในและภายนอกค่ะส่วนโซนที่สอง ยั่งยืนค่ะ จะเน้นสินค้าที่เป็นงานดีไซน์งานคราฟต์ ทั้งกระเป๋าที่ทำจากยางพารา เคสโทรศัพท์ที่ทำจากไม้ และมีสินค้าอื่นๆมากมายน่าช็อปน่าซื้อค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าแต่ละบูธที่มาออกนั้น ไอเดียเจ๋งสุดๆเลยค่ะ บางร้านนะคะ เป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลจากไอเดียที่คิดค้นขึ้นมา และแต่ละสินค้านะคะ ก็จะแปลกตาแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครที่ชื่นชอบงานคราฟต์บอกเลยว่าถูกใจสุดๆค่ะส่วนโซนสุดท้ายนะคะ เพื่อโลกจะเน้นสินค้าพวกนวัตกรรมและกลุ่มสินค้าสีเขียวค่ะ ที่เข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็จะสะดุดตากับบูธขายต้นไม้มากมายหลายบูธ บางบูธนะคะ มีต้นไม้หายากนำมาขายด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังมีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างชุดปลูกผักภายในบ้านที่ล้ำสมัยแล้วก็แปลกตาแถมน่าทึ่งมากด้วย นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ ภายในงานยังมีอีกเพียบเลยค่ะความน่าสนใจไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แต่มีความพิเศษมาฝากคนรักต้นไม้ด้วย เพราะว่าโซน เอส เอ็กซ์ Marketplace ค่ะ จะแจกต้นไม้ฟรีวันละ สองพัน ต้น แบบนี้ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ มาเลยที่งาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง โซน เอส เอ็กซ์ Marketplace ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ เวลา สิบโมงถึง สามทุ่ม ที่ชั้น แอล จี ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ